สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกัวเสงหะไทยราชนะคะ และคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมกับรถเก๋งห้าประตูนะคะ อีโคคาร์ที่เป็นรุ่นที่ยอดนิยมใช้งาน แล้วก็คันนี้ดีไซน์กระทัดรัดแต่ว่าออปชันเนี่ยเขาล้นเหลือเหลือเกินคุณผู้ชมสำหรับตัวรุ่น Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX เป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะคันนี้เป็นดีไซน์แบบ Minor Change แล้วนะคะ ระบบเกียร์ออโต้เครื่องประหยัดน้ำมัน แล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะคันนี้ราคาปกตินะคะอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะใครที่สนใจโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษวันนี้ลดเหลือแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ลดไปตั้ง หกหมื่น ค่ะ คุณผู้ชมคะง่ายๆนะคะ โปรโมชั่นส่วนลดแบบนี้นะคะ มอบให้เฉพาะลูกค้าที่สนใจนะคะแล้วติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม นะคะ เดี๋ยวเราพามาชมคันนี้ไปพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชมคะสำหรับตัวนี้นะคะ มาพร้อมชุดไฟหน้าเดิมใสแจ๋วไม่มีร่องรอยแตกร้าวมา มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นดีไซน์แบบโครเมียมนะคะ เป็นกรอบโครเมียมแล้วก็ด้านในเขาจะเป็นดีไซน์แบบเหมือนมี สาม ดี นะคะ เหมือนมีมิติขึ้นมาหน่อยๆ ให้มันดูมีความสปอร์ตนะคะ ด้านล่างของตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะก็จะเป็นดีไซน์แบบโครเมียมนะคาดโครเมียมเรียวยาวกันเลยนะคะ ด้านซ้ายจะหลดด้านขวานะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนเลยคือสีสวยเนียนเดิมๆบางๆมากๆนะคะ ตัวรถคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะก็ยังได้เป็นล้อลายเดิมจากโรงงานนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยนะคะเขาจะเป็นซีรีส์ยางแบบว่าประหยัดน้ำมันเวลาแบบว่าเปลี่ยนยางหรืออะไรเงี้ยก็ประหยัดเงินด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นขอบ สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะคะสำหรับด้านข้างตัวสีคันนี้สีสวยเนียนกริบมากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว แล้วเวลาเขาพับเก็บเนี่ยคุณผู้ชมกดล็อกปุ๊บอะคือมันพับให้ออโต้เวลาคุณปลดล็อกนะคะ มันก็เปิดให้ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆจริงๆนะคะแล้วก็ด้านบนนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะหลังคาสีสวยเดิมไม่เคยสาสีหรือว่าทำสีมาใหม่นะคะแล้วภายในของคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมได้เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ โทนสีดำเนี่ยก็มีความแบบว่าดูสปอร์ตดูใหม่นะคะ สวยงามพร้อมใช้งานมากๆ ด้านในคอนโซลนี้มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี้ยนะคะคุณผู้ชมคะยังได้หน้าจอทัชสกรีนพร้อมดูหนังฟังเพลงแล้วก็บลูทูธได้อีกด้วย อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นจอของ Mitsubishi Motor มาเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะคะ แล้วก็ได้เป็นระบบเกียร์นะคะ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ สภาพภายในของตัวเบาะคันนี้เบาะสวยเบาะดีนะคะ ไม่มีร่องรอยฉีกขาด แล้วก็เป็นลายแบบกราฟิกด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยคุณผู้ชมว่าอุ้ยรถดีไซน์กระทัดรัดเนี่ยภายในเป็นไงบ้าง นี่เลยค่ะ ภายในก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคุณผู้ชมไม่รู้สึกอึดอัดเดี๋ยวขึ้นไปนั่งให้ดูนะ ภายในเนี่ยคุณผู้ชมคะอ่ะอย่างปุกเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆนี่พื้นที่ก็อันนี้พอดีว่ามันปรับเบาะเลื่อนหลังมานะคะอ่ะลองมาดูตัวฝั่งนี้บ้างนะคะที่ไม่ได้ปรับเบาะเลื่อนหลังนะคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้เออพื้นที่ก็ค่อนข้างโอเคนะคะสำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะคุณผู้ชมขามาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามเลยนะคะไฟท้ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นดีไซน์โฉม minor change สภาพสวยมากๆเลยนะคะตัวนี้ไม่มีร่องรอยแตกหรือว่ารอยร้าวมาส่วนกันชนด้านล่างเนี่ยคันนี้นะคะสีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันนะคะมาพร้อมกับตัวภายในนะคะซึ่งคันนี้เขาก็จะเป็นเบาะนะคะที่สามารถพับแยกได้เป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบนะเบาะสบายมากคุณผู้ชมคือเบาะมันฟูอะเมื่อกี้ที่นั่งไปให้ดูเนี่ยคือนั่งดีมากแล้วก็ด้านบนอะไรเงี้ยพื้นที่เฮดรูมไม่อึดอัดค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ด้านหลังนี้เขาก็ยังมีในส่วนของนี่เลยชั้นเก็บของนะจ๊ะด้านบนเนี่ยคือวางของได้แล้วคือด้านในนี้ก็ใส่ของได้แบบแยกเป็นสัดเป็นส่วนดีเนาะคือมันสามารถบรรทุกของได้มากขึ้นเยอะนะเพิ่มขึ้นเยอะแบบเป็นสัดส่วนนะตัวรถคันนี้ก็ซอกสีแห้งๆเดิมๆจากโรงงานไม่เคยพ่นซอกทำสีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้น สำหรับตัวฝั่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสีคนขับเนี่ยคือแบบเนียนกริบมากๆนะคะจะบอกว่าสีเขาก็เนียนกันรอบคันนี่แหละค่ะคุณผู้ชมภายในนี้นะคะก็ยังเป็นกระจกไฟฟ้าแบบรอบคันนะคะปรับออโต้ฝั่งคนขับด้วยนะแล้วก็ในส่วนของคันนี้ภายในเขาจะเป็นซอกแห้งๆเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมๆจากโรงงานนะคะตัวเบาะภายในสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยฉีกหรือว่ารอยขาดมากระจกมองข้างนี้สามารถปรับไฟฟ้าได้พับเก็บได้นะคะมีระบบ วี เอส ซี มีระบบเขาเรียกว่าการเลื่อนการถลายค่ะคุณผู้ชมค่ะคันนี้นะคะพวงมาลัยของเขาเป็นหุ้มหนังเดิมๆมาให้มีมัลติฟังก์ชันมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เลขไมล์ของคันนี้เนี่ยนะคะเขาก็วิ่งไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราพาชมในส่วนของเครื่องยนต์ด้านหน้ากันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะเชื้อเพลิงเบนซินไม่เคยมีการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลยคันนี้บอกเลยว่าบอดี้โครงสร้างต่างๆคือเดิมจากโรงงานนะคะไม่เคยมีการพ่นซอกทำสีไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นหัวน็อตเดิมฝากระโปรงเดิมบางแบบนี้นะคะสติกเกอร์มอกก็อยู่ครบด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะเพราะว่าราคาแบบนี้คือผ่อนสบายมากๆแล้วได้ยิ่งได้ปีสิบเจ็ดด้วยนะคะสภาพคือสวยเหมือนป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้ราคาโปรโมชั่น สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ สาม หรือว่าแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้ค่ะเซลล์โอปุกก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ